เจออ๋อต้องเจอน้ำ ให้ดูนะครับการเจาะน้ำบาดาลณวัดป่าแก้วนันทพรอำเภอแม่ละน้อยจังหวัดแม่ฮ่องสอนก็สำเร็จแล้วนะครับถึงแม้ว่าจะยากแต่เราก็ทำได้
ได้น้ำที่ดีเยี่ยมเลยไม่ขาดช่วงสองชั่วโมงก็ไม่ขาดสามชั่วโมงก็ไม่ขาดถ้าไม่เจอน้ำนี่เรียกว่าไม่ใช่โยมอ๋อที่แท้จริง วัดป่าแก้วนันทพรนั้นโดยมีหลวงปู่บัวเกตเป็นผู้ที่ ได้ ร่วมสร้างพร้อมเจ้าคณะอำเภอของวัดแม่ปางมีดำริ ที่จะสร้างวัดแห่งนี้ เพื่อถวายเป็นพระราชกุศลพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในองค์รัชกาลที่เก้า วัดแห่งนี้มีน้ำ แต่เป็นน้ำที่มีปัญหาในเรื่องของน้ำที่มันแดง มีกลิ่นสิบกว่าปีมานี้ก็พยายามที่จะ หาผู้ที่มีศรัทธามาช่วยในการ ขุดเจาะบ่อ บ้างบาดาลบ้างแต่ก็ยังไม่ประสบความสำเร็จ ไม่มีไฟ ยังไม่เป็นไรไม่มีน้ำนี่อยู่ไม่ได้การได้มีน้ำเนี่ยได้ว่าให้กำลังให้ชีวิตฉะนั้นเนี่ยเรียกว่าโยมอ๋อก็เนี่ยเป็นผู้ที่ให้ชีวิต ต่อชีวิตให้กับทางบรรพชิตคือพระภิกษุสามเณรและคฤหัสถ์ผู้ที่มาประพฤติปฏิบัติธรรมสิ่งไหนที่โยมอ๋อมูลนิธิบ้านพุทธรักษ์จะช่วยได้โยมอ๋อก็จะช่วยร้อยเปอร์เซ็นต์รู้ข่าววัดไหนทั่วประเทศไทย ที่ขาดแคลนเรื่องน้ำขาดแคลนเรื่องเครื่องฟอกอากาศเพื่อรักษาธาตุขันธ์ครูบาอาจารย์เพื่อให้ร่างกายคือ ปอดในร่างกายนั้นได้รับความบริสุทธิ์ยิ่งขึ้นจึงว่าโยมอ๋อเป็นผู้ที่ประสานงานได้อย่างดีเยี่ยมได้น้ำแล้วก็เรียกว่าเหมือนได้แก้วอันประเสริฐและต่อไปทางวัดก็อาจจะทำเรื่องน้ำดื่ม เพื่อแจกจ่ายให้กับผู้คนในหมู่บ้านนี้และต่อต่อไปเพื่ออำนวยให้กับทางสถาบันอื่นๆที่จะมาขอรับบริจาคน้ำจากที่วัดอนุโมทนาทุกๆคนที่ได้มารวมบุญ กับทาง วัดป่าแก้วนันทพรชื่อตามลงนามไปนั้น เศรษฐีชั่วกาลประวัติศาสตร์ในพุทธศาสนาและวัดป่าแก้วนันทพรก็เป็นที่จารึกของบุคคล ที่กระทำคุณงามความดีไว้บัณฑิตชนได้รับรู้ได้รับทราบจะได้ร่วมอนุโมทนาทุกๆคนทุกๆท่านจงทุกประการเทอญ
ขอเชิญทุกท่านนะครับอนุโมทนาในมหากุศลนี้ร่วมกันนะครับสาธุ